รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ BigMath เล่นใหญ่เลขคณิต by ครูโอ๊ะสอนคณิตค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามาพบกับโจทย์ปัญหาเช่นเคยค่ะนักเรียนค่ะ โจทย์ปัญหาในวันนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนคลี่คลายปัญหาได้เลยค่ะ เราไปพบกับโจทย์ได้เลยจ้า ติ้ง อ่าตรงนี้ค่ะนักเรียนค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีด้านยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร ถ้าเพิ่มความยาวแต่ละด้านอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวเดิมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหม่จะมีด้านยาว ยาวด้านละกี่เซนติเมตร และมีพื้นที่เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า โจทย์ข้อนี้ค่ะ โอ้โห หลายซ้ำหลายซ้อนเนาะนักเรียนค่ะ เรื่องนี้นะคะก็คือมาหาเรื่องอะไรคะ เรื่องพื้นที่ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรคะนักเรียน เรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูเลยนะคะนักเรียนค่ะ อันดับแรกค่ะนักเรียนอ่านโจทย์ดีๆนะคะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยค่ะ มีด้านยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร อันนี้คือความยาวเดิมนะคะ ถ้าเพิ่มความยาวอีกด้านละ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เปอร์เซ็นต์ค่ะ เทียบกับอะไรคะ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เทียบกับร้อยค่ะนักเรียนค่ะ อ่า ถ้าความยาวเดิม หนึ่งร้อย เราจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ คือ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากของเดิมเอาไปบวกขึ้นอีก สิบ ค่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ อ่ะ เราลองมาหาความยาวก่อนนะคะ ความยาวใหม่ค่ะ อ่า ความยาวใหม่ก่อนนะคะ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบ ค่ะ ส่วนด้วยเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์คือร้อยนะคะ อ่า ต่อไปของคือคูณ ความยาวเดิมค่ะนักเรียนค่ะ ความยาวเดิมคือเท่าไหร่ ยี่สิบ แล้วเราก็หาค่าค่ะนักเรียนเหมือนเดิมค่ะตัดศูนย์อ่าตัดศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้น เหลือสิบเอ็ดกับสองค่ะแล้วเราก็เอามาคูณกันค่ะนักเรียนสิบเอ็ดคูณสองได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสองค่ะ อ่าแปลว่าความยาวแต่ละด้านนะคะความยาวแต่ละด้านความยาวใหม่ก็จะกลายเป็นยี่สิบสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะนักเรียนต่อไป เมื่อเราได้ ความยาวใหม่นะคะแต่โจทย์เขาถามว่าอะไรรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยจะมีด้านยาว ด้านละเท่าไหร่อ่ะมีละยี่สิบสอง และมีพื้นที่เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์มีพื้นที่ แปลว่าโจทย์ให้หาพื้นที่ด้วยนะคะแปลว่าเราหาอะไรก่อนพื้นที่ใหม่ก่อนค่ะ อ่าเราหาเราหาพื้นที่ใหม่นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรของมันคืออะไรคะ ด้านคูณด้านนั่นเองค่ะ นะคะนักเรียนค่ะพื้นที่ใหม่เราใช้ด้านใหม่เลยก็คือเท่าไหร่คะยี่สิบสองค่ะนักเรียนค่ะยี่สิบสองคูณยี่สิบสองค่ะอ่าผลลัพธ์ได้เท่าไหร่คะเราก็เอาไปคูณกันค่ะเป็นยี่สิบสองคูณยี่สิบสองค่ะนักเรียนอ่ะหาค่ามาสองคูณสองได้สี่ค่ะสองคูณสองได้สี่ค่ะ อ่ะสองอีกตัวหนึ่งสองในหลักสิบค่ะนักเรียนค่ะใส่ศูนย์ก่อนแล้วก็ตัวเหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยก็ใส่ได้เลยค่ะเป็นสี่สิบสี่อย่างนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเราเอาสองค่านี้มาบวกกันนะคะเพราะฉะนั้นสี่สิบสี่บวกสี่ร้อยสี่สิบมีค่าเป็น เป็นสี่ค่ะสี่บวกสี่เป็นแปดค่ะแล้วก็หลักร้อยคือสี่ค่ะผลลัพธ์ออกมาก็คือสี่ร้อยแปดสิบสี่ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบสี่หน่วยเป็นอะไรคะพื้นที่ พื้นที่หน่วยเป็นอะไรเอ่ยนักเรียนคะ ตารางค่ะ ตารางเซนติเมตรนะคะอ่าเป็นตารางเซนติเมตรนะคะอ่ะเมื่อเราได้แล้วค่ะพื้นที่ พื้นที่ใหม่นะคะต่อไปเราหาอะไรต่อคะนักเรียนเขาบอกว่ามีพื้นที่เพิ่มขึ้นถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่าเราต้องทำอะไรอีกเราต้องหาพื้นที่เก่าก่อนหรือพื้นที่เดิมนะคะนักเรียนเราก็หาพื้นที่เดิม พื้นที่เดิมจากตรงไหนคะนักเรียนคะนี่ไงความยาวด้านละยี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเราหาสูตรพื้นที่เดิมค่ะนักเรียนอ่ะพื้นที่เดิม พื้นที่เดิมนะคะสูตรของมันก็เหมือนเดิมค่ะก็คือด้านคูณด้านนั่นเองนะคะด้านเดิมคือยี่สิบค่ะคูณด้วยยี่สิบค่ะด้านคูณด้านมันใช้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ในพื้นที่เดิมคือเท่าไหร่คะนักเรียนยี่สิบคูณยี่สิบค่ะอ้าวสองคูณสองเป็นสี่ค่ะ แล้วมีศูนย์สองตัวนะคะอ่าหน่วยก็ยังเป็นตารางเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะเราได้พื้นที่ใหม่และพื้นที่เดิมแล้วแปลว่าเราต้องหาอะไรต่อคะนักเรียนแน่ เพิ่มขึ้น อ่ะแปลว่าด้านใหม่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากด้านเดิมเท่าไหร่แปลว่าเราเอาพื้นที่ใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นเขียนตรงนี้ก่อนว่าเพิ่มขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็เอา สี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยไปลบกับ สี่ร้อย ค่ะ อ่า ลบกับ สี่ร้อย นะคะลบกันเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนอ่าเหลือ แปดสิบสี่ ค่ะเอาละค่ะจบหรือยังจบหรือยังคะนักเรียนในโจทย์ข้อนี้ยังไม่จบเพราะอะไรเขาถามเป็น กี่เปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเขาถามว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราต้องเอาไปเทียบกับอะไร เทียบกับหนึ่งร้อยค่ะนักเรียนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนลบก่อนเนาะแล้วก็ครูเขียนใหม่ อ่าเดิมพื้นที่สี่ร้อยตารางเซนติเมตรมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ค่ะตารางเซนติเมตรอ่าตรงนี้นะคะมันเพิ่มแปดสิบสี่ตารางเซนติเมตรนะคะแล้วเดิมเท่าไหร่ เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทียบร้อยค่ะ อ่าหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตรนะคะนักเรียนจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อ่ะมาดูค่ะ เราก็เทียบเหมือนเดิมนะคะก็คืออะไร ซ้ายล่างนะเหมือนเดิมเลยคืออะไรซ้ายล่างคูณขวาบนหารด้วยซ้ายบนค่ะนักเรียนก็คือซ้ายล่างคูณขวาบนก็คือคูณแปดสิบสี่หารด้วยซ้ายบนก็คือสี่ร้อยจ้ะอ่าตรงนี้นะคะอันดับแรกทำยังไงต่อนักเรียนก็คือตัดศูนย์ค่ะตัดศูนย์ก่อนชบตัดหนึ่งอ่าเหลือตัดสองเอาละค่ะก็จะเหลือแปดสิบสี่กับสี่เราก็ตัดทอนค่ะ ตัดทอนเลย สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดอ่าแล้วก็สี่หนึ่งสี่เพราะนั้นมีค่าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอะไร เปอร์เซ็นต์ จะตอบได้เลยนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหม่เนี่ยจะมีด้านยาวด้านละเท่าไหร่คะนักเรียนเมื่อกี้ยาวด้านละ ยี่สิบสองเซนติเมตรอ่าเมื่อกี้ยี่สิบสองเซนติเมตรและมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ติ้งยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ เลิศ อ่ะต่อไปเราไปโจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ กำหนดสี่เหลี่ยมในรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จงหาพื้นที่แรงเงานะคะ พื้นที่แรงเงาก็คือพื้นที่ที่เป็นสีดำนะคะในรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งในนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นอะไรเอ่ย จะเห็นสองรูปด้วยกัน นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็รูปวงกลมนั่นเองนะคะนักเรียนอ่ะสี่เหลี่ยมจัตุรัสความหมายก็คืออะไรเอ่ย ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แล้วเขาบอกว่าจงหาพื้นที่แรงเงาทำยังไงคะนักเรียนคะก็วิธีเดิมค่ะ เราหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน ต่อไปรูปที่สองค่ะนักเรียนเราหาพื้นที่ของวงกลมนะคะพื้นที่ของวงกลม เสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าวงกลมไปทับกับสี่เหลี่ยมปึ้งไปทับกันเราต้องเอาสองรูปนี้มาทำอะไรกันคะนักเรียน เอามา เอามาชิสเอามาอะไร ลบกันค่ะอ่าตรงนี้นะคะเข้าใจคอนเซปต์หรือยัง ถ้าเข้าใจแล้วเรามาทำวิธีทำได้เลยค่ะ มาพื้นที่ เราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะนักเรียน พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สูตรของมันคืออะไรคะนักเรียน คืออะไร คืออะไร เก่งมากค่ะ คือด้านคูณด้านอ่าด้านคูณด้านค่ะ เอาละค่ะ เราไปแทนค่าเลย ด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่ ด้านแรกคือ สิบสี่ นะคะด้านที่สองก็คือ สิบสี่ เช่นกันค่ะ เพราะว่าด้านทุกด้านมันยาวเท่ากัน เอาละค่ะนักเรียนค่ะ เราก็ไปหาผลลัพธ์ได้เลย ซึ่ง สิบสี่คูณสิบสี่ ได้เท่าไหร่ มาค่ะ ทดตรงนี้เลย สิบสี่คูณสิบสี่ อ่า สี่ สี่ สิบหก ใส่หกทดหนึ่งค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ บวกอีกทดเป็นห้าค่ะ อ่า ต่อไปหลักสิบนะคะ ศูนย์ค่ะ สิบสี่คูณหนึ่งก็ได้ตัวมันเอง ก็คือได้ สิบสี่ อ่ะ เขียนไป แล้วเอามาบวกกันค่ะ อ่ะ บวกกันเป็น หก ค่ะ ห้าบวกสี่เป็น เก้า ค่ะ แล้วก็เป็น หนึ่ง ค่ะ สิบสี่คูณสิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วค่ะว่าพื้นที่เนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ หน่วยเป็นตารางอะไร ตารางอะไรคะ ตารางเซนติเมตรค่ะนักเรียน เอาละค่ะ เขียนไปเลยค่ะ ตารางเซนติเมตรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลบที่ทดก่อน เมื่อเราได้แล้วนะคะนักเรียนขา เราได้แล้วต่อไปเราหาอะไร เราหาพื้นที่วงกลมค่ะนักเรียน พื้นที่วงกลม เอาละค่ะ พื้นที่วงกลมสูตรมันคืออะไรคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ย สูตรพื้นที่วงกลมก็คือ พาย r ยกกำลังสองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนแปลค่าพายเรามาดูค่า r ก่อน r คืออะไร r คือรัศมีนะคะ นะคะ r คือรัศมี รัศมี รัศมีเท่าไหร่อ่ะ ในนี้เขาไม่ได้บอก อ้าว เขาไม่ได้บอกทำไงคะนักเรียน นี่ค่ะไม่ยากเลยนักเรียนค่ะ นักเรียนดูจากรูปนะคะ เขาให้ด้านมาถูกไหม ด้านตรงนี้ ด้านกับเส้นผ่านศูนย์กลางมีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากันไหมคะนักเรียน มีค่าเท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นรัศมี รัศมีอย่างที่บอกรัศมีคืออะไร รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของ เส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นรัศมีของเราในโจทย์ข้อนี้จะเป็นเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเจ็ด เอาล่ะค่ะนักเรียนค่ะเราได้รัศมีแล้วก็คือเจ็ดนะคะ เมื่อเราได้ค่า R เรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูค่าพายค่ะ ค่าพายอย่างที่บอกว่ามีกี่ค่านะคะ นักเรียนเราสามารถแทนได้อยู่สองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่เราดูในรูปแบบของ R เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้กำหนดค่าพายมาให้ ถ้าไม่ได้กำหนดค่าพายมาให้ เราสามารถใช้อะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ หรือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้ แต่เราดูความเหมาะสมกันดีกว่าเนาะว่าเราดูจาก R R มันเป็นเลขเจ็ด มันเป็นเลขเจ็ดเนี่ยเราจะใช้จุดทศนิยมหรือว่าเศษส่วนจะดูง่ายกว่า เราใช้อะไรเอ่ยนักเรียนคะเราใช้อะไร เศษส่วนดีกว่าเนาะเราใช้เศษส่วนดีกว่าเพราะมันจะได้หาค่าที่มันแบบเฮ้ยมันง่ายขึ้นมันแบบมันดู work กว่านะคะเอาละค่ะค่าพายก็จะกลายเป็น ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะคะ คูณด้วย r ค่ะนักเรียนค่ะ r คืออะไรคะคือเจ็ดค่ะ เอาละค่ะ r ยกกำลังสองอย่างที่บอกค่ะมันก็คืออะไรเจ็ดคูณเจ็ดนั่นเองนะคะตัดทอนค่ะเจ็ด เจ็ดตัดทิ้งมันก็จะเหลือยี่สิบสองกับเจ็ดเราก็สามารถเอามาคูณกันได้เลยนะคะนักเรียนขาอ่ะคูณกันค่ะได้เท่าไหร่เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ อ่าเจ็ดคูณสองก็ได้สิบสี่มีทดอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบห้าค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่ของวงกลมนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หน่วยเป็นอะไรคะ ตารางเซนติเมตรนะคะเอาละค่ะนักเรียนค่ะเราได้มาแล้วนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมแล้วก็พื้นที่วงกลม ต่อไปเราจะทำไงต่อคะนักเรียน เราทำไงต่อหาพื้นที่แรงเงาค่ะหาพื้นที่แรงเงาหายังไง อย่างที่บอกค่ะนักเรียนมีรูปสี่เหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมคือรูปใหญ่คือทั้งหมดแล้ววงกลมไปตบ วงกลมคือสีขาวไปตบถ้าไปตบก็ต้องเอาไปทำอะไรเอาไปลบเพราะมันตบปุ๊บมันจะหายเห็นไหมคะมันจะหายก็จะเหลือแค่แผงสีดำเพราะโจทย์เขาให้หาแค่แผงสีดำเพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนขาเราก็เอาสองพื้นที่นี้มาลบกันค่ะเพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนอ่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกค่ะ แล้วลบด้วยกับพื้นที่วงกลมค่ะพื้นที่วงกลมคือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ค่ะ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยอ่ะเราก็ไปลบกันแบบปกติได้เลยนะคะนักเรียนอ่าเราลบกันค่ะหกลบสี่เหลือสองค่ะ อ่าเก้าลบห้าค่ะเก้าลบห้าเหลือ เก้าลบห้าเหลือสี่ค่ะนักเรียนอ่าสี่สิบสองหน่วยเป็นตาราง เซนติเมตรค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาก็คือพื้นที่สีดำนี้เนี่ยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดสี่สิบสองตารางเซนติเมตรค่ะ เออชาเป็นไงคะ ต่อไปค่ะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปโจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ อ่า ระดามีเงินอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ต้องการซื้อรถของเล่นราคา สองพัน บาทให้น้องชายในวันเกิดที่จะถึงในอีก ยี่สิบห้า วันข้างหน้านะคะถ้าระดาเก็บเงิน วันละเท่าเท่ากันในเวลา ยี่สิบห้า วันต้องเก็บเงินวันละกี่บาทจึงจะมีเงินรวมทั้งหมดพอดีกับราคารถของเล่น อ่าข้อนี้นะคะคือโจทย์ปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะคะอันดับแรกค่ะหาอะไรหาราคาส่วนต่างก่อนว่าเขาจะต้องขาดเงินอีกเท่าไหร่นะคะอ่ะเราลองไปหาค่าได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะราคารถของเล่นนะคะคือ สองพัน บาท อ่ะแล้วลบด้วยเงินที่ระดามีอยู่นะคะเงินที่ระดามีอยู่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะลบกัน ได้เท่าไหร่คะอ่ะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์นะคะเอาล่ะตรงนี้นะคะศูนย์ยาวเลยยืมค่ะยืมสองเป็นหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเก้าอ่าตรงนี้ก็เป็นสิบอ่ายืมมานะคะอ่าสิบลบห้าเหลือห้าค่ะ อ่าเก้าลบสองเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนคะเก้าลบสองเหลือเจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระดา นะคะ จะต้อง เก็บเงินมาให้ได้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถึงจะซื้อรถของเล่นได้อ่ะแต่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี้ระดามีเวลาอีกยี่สิบห้าวันเท่านั้นซึ่งยี่สิบห้าวันนี้ระดาจะเก็บเงินวันละเท่าเท่ากันเพราะมันอยู่ตรงนี้ ระยะเท่าเท่ากันถ้าเท่าเท่ากันเนี่ยแปลว่าแปลว่าอะไรคะแปลว่าต้องเอาเจ็ดร้อยห้าสิบไปทำอะไรคะนักเรียนขาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบไป ไปทำอะไรคะเก็บเงินเท่าเท่ากันก็คือเอาไปหารค่ะ หารกับจำนวนวันค่ะนักเรียนค่ะก็คือยี่สิบห้าวัน นะคะ อ่า ได้แล้วเราก็มาหารปกติได้เท่าไหร่เอ่ยอ่ะเรามาหาค่ากัน แม่ห้าเลย นะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะห้า หนึ่ง ห้า เหลือสอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าค่ะแล้วก็เป็นศูนย์ อ่ะแม่ห้าได้นะคะเพราะว่าลงท้ายด้วยศูนย์นะคะอ่ะห้า หนึ่ง ห้าค่ะ ห้า สามสิบห้าค่ะ แล้วก็ศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้นจะเท่ากับสามสิบค่ะสามสิบนี้ก็คืออะไรระดาจะต้องเก็บเงินให้ได้วันละสามสิบบาท นะคะสามสิบบาทถึงจะครบเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วเอาไปบวกเพิ่มกับเงินที่ระดามีอยู่นั่นแหละค่ะระดาจะซื้อรถของเล่นได้นั่นเองค่ะ เฮ้ยได้ค่ะทำได้เราก็ต้องแบบเฮ้ยฉันทำได้นะคะนักเรียนเราทำได้นะคะต่อไปค่ะเราไปพบกับโจทย์ข้อต่อไปได้เลยนะคะอ่า ทำความเข้าใจกันก่อนเนาะโดยการอ่านโจทย์นะคะนักเรียนค่ะในการอ่านโจทย์เนี่ยนักเรียนต้องอ่านแบบช้าๆเนาะแบบช้าๆเบาๆไม่ต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรียนอ่านเร็วเนี่ยนักเรียนจับใจความไม่ได้อย่างที่บอกนะคะว่าโจทย์ปัญหานักเรียนต้องแบบจับดีๆอ่านดีๆแล้วถ้าเราอ่านดีๆเนี่ยใช้สมาธิให้ใจมันนะคะถ้าเราให้ใจมันเนี่ยนักเรียนขาเราก็จะรู้เลยว่าอ๋ออันนี้คืออะไรมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์พบว่าอัตราส่วนคะแนนสอบของนัทต่อโจเป็นสามต่อห้านะคะถ้าโจสอบได้สามสิบคะแนนนัทจะสอบได้กี่คะแนนค่ะ อ่ะข้อนี้ค่ะเป็นไงคะ เมื่อครูอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วนักเรียนคิดว่าในข้อนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของอะไร เรื่องของอะไรคะ เรื่องของ อัตราส่วนนั่นเองค่ะนักเรียนนี่อัตราส่วนนะคะซึ่งอัตราส่วนเนี่ยเขาบอกในคะแนนสอบนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะวิชาครูโอเองนะคะในโรงเรียนอะไรโรงเรียนความเก๋นี่แหละ <laughs> มีนักเรียนชายแล้วนะคะก็คือนัทค่ะนัทกับโจค่ะเอาละค่ะเขียนนัทนะคะต่อโจคะแนนของนัทกับคะแนนของโจนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เป็นเท่าไหร่สามต่อห้าค่ะอ่าเขียนไปเลย สามต่อห้า อ่านะคะแต่ยังไม่เสร็จค่ะโจเขาถามอีกว่าถ้าโจสอบได้สามสิบคะแนนนัทจะสอบได้กี่คะแนนถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะนักเรียนครูโอขอถามเลยนะคะว่าคะแนนสอบเนี่ยระหว่างนัทกับโจใครจะเยอะกว่า ถ้าดูจากแบบพื้นผิวภายนอกเนี่ยใครเยอะกว่า โจสอบคะแนนเยอะกว่าเนาะเพราะว่านัทได้แค่สามโจได้ตั้งห้าแน่เอาละค่ะเมื่อเราเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องแปลงคะแนนสอบของใครของโจให้ได้เท่าไหร่คะนักเรียนขาให้ได้สาม สามสิบเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเลยค่ะนักเรียนขาว่า ห้า เปลี่ยนจากโจค่ะ โจมีอยู่ห้า ห้า แปลงให้เป็นสามสิบโดยการเอาไปทำอะไรคะอย่างที่บอกอัตราส่วนเราเอาไปคูณค่ะ คูณค่ะห้าคูณกับอะไรได้สามสิบค่ะนักเรียนค่ะ ห้าคูณกับอะไรคะ ห้าคูณหกค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าห้าคูณหก ถ้าห้าคูณหกเพราะฉะนั้นนัดก็จะต้องคูณเท่าไหร่ด้วย คูณหกด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเราก็หาค่าได้เลยนะคะก็คือ ผลลัพธ์ออกมาค่ะตึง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 สามคูณหกค่ะสามคูณหกได้เท่าไหร่คะ สามคูณหกได้สิบแปดค่ะเออ แล้วก็โจค่ะหกคูณห้าได้สามสิบค่ะนักเรียนค่ะ เอาละค่ะตรงนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะนัดต่อโจคะแนนก็เป็นสิบแปดต่อสามสิบค่ะนักเรียนค่ะโจเขาถามว่านัดจะสอบได้กี่คะแนนเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยนัด จะ สอบได้ กี่คะแนน สิบแปดคะแนนค่ะนักเรียน จากคะแนนสามสิบคะแนนของโจนะคะโจเขาถามว่าเอ้ยโจได้สามสิบแล้วนะจะได้เท่าไหร่ก็คือได้สิบแปดคะแนนนั่นเองค่ะซึ่งอัตราส่วนเนี่ยนะคะนักเรียนค่ะมันไม่ยากก็คือเราดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาให้อัตราส่วนใครต่อใครนัดต่อโจแปลว่านัดอยู่ข้างหน้าโจอยู่ข้างหลังสามนี้ก็คืออัตราส่วนของคะแนนนัดนะคะห้าก็คืออัตราส่วนของคะแนนโจนะคะนี่ค่ะสาม ห้านะคะเราก็เรียงลำดับไม่ใช่นักเรียนเขียนว่านัดต่อโจสามต่อห้า สามต่อห้านี่เป็นของใครก็ได้ไม่นะคะเราดูก่อนว่าอัตราส่วนเขาให้เรียงลำดับอะไรมานัดต่อโจแปลว่านัดต้องคือสามนะคะโจก็เป็นห้าค่ะเสร็จแล้วเราได้เสร็จปุ๊บแล้วเขาถามว่าโจ สามสิบคะแนน เราต้องแปลงคะแนนโจจากห้าให้เป็นสามสิบค่ะอ่าเป็นสามสิบนะคะก็คือห้าคูณอะไรห้าคูณหกนะคะเมื่ออย่างที่บอกค่ะว่านัดกับโจต้องคูณเหมือนกันนะคะโจคูณหกนัดก็ต้องคูณหกด้วยนะคะเราจะไม่คูณเลขอื่นเราต้องคูณเท่าๆกันเพราะฉะนั้นสามคูณหกก็ได้สิบแปดนะคะห้าคูณหกก็สามสิบเพราะนั้นถ้าโจได้สามสิบคะแนนนัดก็ต้องได้สิบแปดคะแนนนั่นเองค่ะ เลิศค่ะปัญหามีไว้ให้แก้ค่ะอย่าปัญหามีไว้ให้เครียดค่ะเราไม่เครียดนะคะคณิตศาสตร์เราต้องแบบละลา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 อย่างนี้นะคะแก้ไปค่ะ ลองดูนะคะว่าเอ้ยถูกไหมถูกไหมหรืออะไรยังไงนะคะ อ่ะมาดูโจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ อ้าวมาอีกแล้วโรงเรียนครูโอเอง สระว่ายน้ำโรงเรียนความเก๋วิทยา ขอบสระเป็นรูปวงกลมอ้าวเห็นไหมโรงเรียนความเก๋ค่ะนักเรียนค่ะครูโอ๊ตจะไม่ทำสระว่ายน้ำรู้สึกเป็นวงกลมค่ะมีความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางยี่สิบแปดเมตรค่ะ พนักงานทำความสะอาดสระว่ายน้ำเดินรอบขอบสระหนึ่งรอบคิดเป็นระยะทางกี่เมตรอ่าตรงนี้นะคะนักเรียนค่ะจินตนาการเลยค่ะ imagine มาสระว่ายน้ำของโรงเรียนของครูโอ๊ตเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปวงกลมค่ะปึ้งเห็นไหมคะเป็นรูปวงกลมแล้วนักเรียนทำไมคะเห็นแม่บ้านใช่ไหมคะแม่บ้านหรือพนักงานทำความสะอาด เอาละค่ะซึ่งวงกลมตัวนี้สระว่ายน้ำเป็นรูปวงกลมถูกไหมคะแล้วมีเส้นผ่านศูนย์กลางความยาวเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะยี่สิบแปดอ่าเป็นยี่สิบแปดนะคะเป็นยี่สิบแปดค่ะแล้วพนักงานทำความสะอาดเดิน เดินขอบสระ เดินขอบสระ เดินทำความสะอาดขอบสระอ่ะเดินทำความสะอาดขอบสระค่ะนักเรียนค่ะอ่ะเดินทำความสะอาดขอบสระหมายความว่าอะไรเดินรอบๆนี้ค่ะคิดเป็นระยะทางเท่าไหร่เดินวนแค่หนึ่งรอบสมมติเริ่มต้นตรงนี้สิ้นสุดก็ต้องตรงนี้นะคะหนึ่งรอบค่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้หาอะไรคะนักเรียนค่ะ แพทเทิร์นค่ะ หาความยาวรอบรูปค่ะนักเรียนค่ะเดินรอบวงกลมหาความยาวรอบรูปซึ่งความยาวรอบรูปนี้นะคะครูเขียนก่อน ความยาวรอบรูป วงกลม นะคะวงกลม สูตรความยาวรอบรูปนะคะวงกลมคืออะไรอ่าจำได้มีค่ะ จำได้ไหมคืออะไรเอ่ยติ๊กตอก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 นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าคืออะไร ตอบหน่อยตอบสิคืออะไร อ่าสองพาย r ค่ะนักเรียนค่ะ สองพาย r ค่ะ เอาละค่ะเมื่อเราได้แล้วเราก็ไปแทนค่าค่ะนักเรียนค่ะดูก่อนอันดับแรกก่อนที่จะแทนนักเรียนดูก่อนค่ะ ดูก่อนเขาให้อะไรมาเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางแต่โจทย์มีรัศมีไม่ใช่เส้นผ่านศูนย์กลางเพราะนั้นเราต้องแปลงจากเส้นผ่านศูนย์กลางให้เป็นรัศมีก่อนนะคะซึ่งรัศมีในโจทย์ข้อนี้คือเท่าไหร่ อ่ารัศมีคืออะไรคะ รัศมีคือ ครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะเพราะนั้นจากเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นยี่สิบแปดรัศมีก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ค่ะ อ่าตรงนี้เราได้แล้วค่ะรัศมีก็คือสิบสี่เพราะฉะนั้นเราเอาไปแทนค่าค่ะนักเรียนแทนค่าเป็นสองค่ะคูณด้วยพาย ค่าพายใช้อะไร ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะนักเรียน ใช้อะไรดี อ่ะ นักเรียนดูที่ค่า r ค่า r เป็นเท่าไหร่ สิบสี่ ตรงนี้อ่าล่ะค่ะครูเขียนเลยเนาะว่ารัศมีในข้อนี้คือ สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าพายใช้อะไรดี ง่ายๆ ใช้อะไรคะ ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ค่ะ เพราะอะไร เจ็ด มันสามารถไปตัดกับ สิบสี่ ได้ ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราก็ใช้สมมุติว่าถ้า เจ็ด เนี่ยมันตัดกับตัวเลขของรัศมีไม่ได้ เราก็ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ ได้เลย แล้วเราก็คูณกันนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเราก็มาหาค่าได้เลยนะคะ ตัดค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ค่ะนักเรียนขา เอาละค่ะ เมื่อเราตัดทอนได้ปุ๊บ เหลือเลขสอง แล้วเราก็หาค่ามา หามาเลย สองคูณยี่สิบสองคูณสองค่ะนักเรียน มีผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ อ่ะ สองคูณสองเป็นสี่ใช่ไหมคะ สี่คูณสองเป็นแปดค่ะ อันนี้ก็แปดค่ะ ตัวเลขเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น แปด แปด นี้คืออะไร ความยาวรอบรูป ถ้าความยาวรอบรูปใช้หน่วยเป็นอะไรคะ จากโจทย์นี้เราใช้หน่วยเป็นอะไรคะนักเรียนคะ หน่วยเป็นเมตรค่ะ อ่า ดูดีๆด้วยนะคะ อย่าไปใช้ตารางนะคะ ถ้าใช้ตารางเมตรเนี่ยก็คือหาพื้นที่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูดีๆนะคะ ไตร่ตรองโจทย์ให้ดีๆว่าโจทย์หาอะไรหน่วยเป็นยังไงค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับโจทย์ปัญหาในวันนี้ตามทันกันหรือเปล่า หรือคือพูดเร็วอะไรไปหรือเปล่า หรือนักเรียนยังงงๆสับสน เอาละค่ะ ตรงนี้เราพร้อมที่จะแบบผ่อนคลายได้นะคะ โดยที่อะไรเอ่ยนักเรียนคะ นักเรียนสามารถไปดูย้อนหลังค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ และวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กับรายการ BigMath เล่นใหญ่เลขคณิต บายครูโอสอนคณิตค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย